ครับครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสมาบ้านพ่อตาทองสุขนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เพิ่นย่านโควิดเพิ่นบ่ให้คนเข้าบ่ให้ YouTube เข้าเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็มีโอกาสมาหาเพิ่นเออลอยมาว่าซั่นเถอะครับอืมมาเบิ่งนำกันนะครับว่าตัวเลขพ่อตาทองสุขเพิ่นสิฟันธงตัวใดเพิ่นสิวิ่งตัวใดเพิ่นสิเลี้ยวจักคู่เพราะฉะนั้นก็ตามพงษ์พารวยเบิ่งครับว่าพ่อตาทองสุขเราสิเน้นตัวใดครับ
บ่
ครับพ่อตา
อืม
โอ้ยหาว่าจนเจ้าจะไปเสียพะนะ
ห้อยสิบ่ว่าทั้งล่างทั้งบนอีหลีบ่บาดนี้เนาะ
ย่าน
นะอืม
คนขึ้นมานี่มันว่ามันว่า
เนาะพ่อ
ฟังข่าวนี่นี่มันก็ดังทั่วประเทศครับ
โอ้ยบ่ว่าแล้วเนาะ
ติดตัวคนอยู่งวดหรือบ่
ไงอย่าตัวอย่าตัวมันสิเสียเงิน
น้องตัวเรียนนี่เจนี่นะ
ว่าบ่ได้เด้
มันก็หลับ
บ่ได้เด้ซื้อมันส้นโอหรือว่า แฟนคลับหลายเด้ตัวบ่ได้
เนี่ยเนี่ย
เออแม่นแม่นต้องเอาอีแท้เลย
สิแจ้งตัวคนอยู่ที่นี่ล่ะ
พ่อตาเว้าหยอกก็ซื้อพี่น้องพ่อตาเว้าหยอกพ่อตาอารมณ์ดีค่ะพ่อตาเป็นคนอารมณ์ดี อารมณ์ขันค่ะมักเว้าหยอกมักให้หัวค่ะอารมณ์ดีจังว่าเพิ่นบ่เฒ่าจักเทื่อแล้วค่ะนี่
เขาก็เปลี่ยน
เฒ่า
อายุแปดสิบหัวใจยังสิบหกปีอยู่สิมันสร้างเป็นว่าคือไม่ยี่สิบปีก็ไม่รู้หัวใจ
อืม
หาวฮึบฮึบฮึบอยู่
อืม
จะเลยสร้าง
คือเด้อ
มื้อนี้แห้งหาวคักแม่นบ่
ห่างหาว
เหรอ
ว่าไม่ยี่สิบปีอาบน้ำบ่หนาวคนละ
อืม
ไปอาบน้ำเรียนใช่
อืม
คนยี่สิบปีเนาะ
อืม
แต่ว่าคนอายุแปดสิบปีกูคือใจกูอ่อนหนุ่มลงมาเป็นหนุ่มแท้ว่าซั่น
เออ ใจคือว่าใจนี่ยังคือสมัยตอน 16เลย
นี่ทำไมเป็นหนุ่ม
อืมห่วยบ่ธรรมดาเด้นี่ สวดมันสิบ่เป็นน้ำสวดมนต์ดูนี่บ่พ่อ
ว่าเรื่องสวดมนต์นี่สามชั่วโมงบ่จบ
เนาะ อืม
หกชั่วโมงบ่จบ
อืม
แล้วเสียนางสวดมนต์บ่ว่านั่งแล้วมันแน่นอนสวดเอา
นอนนอนสวดก็ได้เด้เพิ่นว่า
ว่าพระเจ้าสิมือบ่บ่นั่งนี่
เออ เออ
นอนสวดละหกชั่วโมงว่าอยู่ผู้เดียว
อืม
ว่าไปนักเชียวเขาไปว่าบ้าก็ไม่รู้
ว่าว่าสวดมนต์บ่เป็นหยังพ่อบ่ได้ไปพลิก
ก็ว่าน้ำธรรมะนโมเพิ่นล่ะ
ค่ะ
พระสวดยังว่านั่งเนี่ยเหมือนเอาไปมา
ค่ะ
หูจักหมดผู้แนว
อืม
ไปสวดคนจะลาคนตายก็เป็น
อืม
เอาดูคนตายเขาท่าก็เป็น
ค่ะ
เฮ็ดถึงจะเปลี่ยนบัดผู้ข่าว่าเดี๋ยวเมื่อเด้
อืม
สวดมนต์นี่ เจ้ามาแรงน้อยสวดมงคลน้ำบ้านว่าน้ำพระได้หมด
อืม อืม
คนตายพระมาสวดพุทธลาก็ว่าน้ำเพิ่นเป็นหมด
ค่ะ
นั่นเชื่อว่าบ่ถือว่าก่อนพระ
อืม
อย่าน้ำอย่าในพรบ่เป็นว่าเดี๋ยวมันเป็นหมดทั้งเที่ยงเป็นบ่
ค่ะ วันนี้ตัวดีตัวเด็ดเท่านี้มั่นใจตัวใดพ่อคักงวดนี่
ว่าเจ
ค่ะ
มาท่านช่วยบัง
อ่าโซ่โซ่โซ่เด้โซ่เด้
มาท่านได้ค่ายบ่สู้ดอก
โอ้ยมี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 ใครจังไดก็มีมื้อนี้จังไดก็มี
หาคู่นึงบ่ว่าเรือนล่าง
เอาแล้วเนาะหา
เดียวจะเดียวก็ได้เรียก
นั่นนี่ละนี่ละ
เอาอยู่ว่า
เอาเอาเอาพ่อเอา เอาเดียวตัวเดียว
อย่าได้เรียกมาเดียวตัวเดียวบ่
เออ เอาเดียวตัวเดียวนี่เลยเฮา
อย่าวิ่งนะมันเจ็บมันเมีย
โอ้แต่ว่ามันบ่ผ่านได้หรอคันเล็กนี่อืมแม่นแม่นพ่อ
มันแม่นบ่เลย ของนี่ผมต้องอาจไปจังซั่น
ค่ะ
ทำนี่ตายเด้มันจึงมาช่วยหาม
ไม่ถือว่าไม่ช่วยหามเลยว่าโอ้นี่ล่ะนี่ล่ะ
เยี่ย
นาน
รู้ไหมว่า
มึงได้ปะเนี่ยเออเดี๋ยวได้แอดสิไลเดี๋ยวพอได้เดี๋ยวแอดสิไลแป๊บนึงค่ะเอาไม่หกสี่
เรื่องหลักมันมาด้วยกัน
เดี๋ยวซื้อเอา
ประวัติของแกนี่แปดสิบงวดว่าพลาด
อืม
ประวัติของล้านท่านนี่แปดสิบงวดไม่พลาด
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวเออเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อนพ่อนอ่านจักบาทก่อนตา
ประวัติของเลข แปดสิบงวดไม่พลาด
ค่ะเลขเลขที่ไม่มาด้วยกันเนาะพ่อเนาะมีโอ้ย
เอาเลขหลักก่อน
เลข เอาเลขหลักก่อนเนาะค่ะ อ่านผิดมุมไปแล้วเลขหลัก มีสี่มีสามมีเจ็ดมีเก้ามีหกมีแปดเอ้าหกแปดคือคู่กันงามเถอะอีพ่อ
มันบ่ออกเลขตายเว้ย
เนาะ เลขตายบ่มันแมนบ่เนาะวันนี้เลขหลักเนาะค่ะพี่น้อง เลขหลักมีสี่มีสามมีเจ็ดมีเก้ามีหกมีแปดค่ะ พี่น้องคะแล้วก็เลขจับคู่
ครับ
วันนี้
มันมาด้วยกันนี่มัน
มี เออเดี๋ยวเอาเอาไม่มาด้วยกันก่อนบ่พอเอาไม่มาด้วยกัน เลขไม่มาด้วยกัน อันนี้
อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ
บ่ต้องลงทุนนะพี่น้องศูนย์หนึ่งสองห้าค่ะศูนย์หนึ่งกับสองห้าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะบ่ต้องลงทุนอันนี้ค่ะบ่มาแน่นอน อันนี้
ประกบประกบประกบ
เออประกบคู่บัดนี้
ประกบให้แล้ว
เจ็ดสองสามเจ็ดโอ้บักเจ็ดสองกับ บักสามเจ็ดนี่ มาแห้งค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ละพ่อตาเน้นให้แค่สองคู่นี่เด้อค่ะ พี่น้องตัวที่ว่า จุดได้หลายๆนี่วงให้พร้อมนี่ แดงๆนี่ก็มักกะนวลเลย แล้วบัดนี้ก็มีสามเก้าบ่อีพอคือสามสี่นี่
สามสี่
เออสามสี่พี่น้องว่ามันสามเก้าเด้อสามสี่สามห้าสี่สองสี่สองนี่ จุดล่องลงมาจาก เออสองสี่นี่ จุดล่องลงมาจากหมูอยู่เด้อค่ะ พี่น้องอืมบานนี้เลขตัวกัน พี่น้องตัวกันตัวกัน ตัวกันนี่มีสี่ศูนย์นี่ป้าสี่ศูนย์นี่จุดหลายพี่น้อง แล้วก็ศูนย์เจ็ดอันนี้ก็ว่องให้แดงๆจึงครึ่งพร้อมเด้อนี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งค่ะ บักอันนี้อาจจะเป็นพระเอกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ไม่ยังอีพอเจ็ดห้า
ฮะ
ตัวกันพ่อเจ็ดหาบ่น่ะ นี่นี่หนึ่งหาคือเจ็ดหานี่
เจ็ดห้า
เออเจ็ดหาถึกถึกอ่านถึกอยู่สัเจ็ดหาเด้อพี่น้อง กับเก้าหา
ระวัง ระวัง
ระวังตัวระวัง แล้วก็เจ็ดสี่เก้าเจ็ดอันข้างๆนี่คือตัวกันเนาะแปดเจ็ด
อันนี้ของของกิโลหรอก
ของของกี่ร้อย
ต้องกิโลเขา
ห้าห้ามันกี่ร้อยมา
นั่นมันรอด
กับหกสี่ค่ะ พี่น้องค่ะ
หนีเป็นมารอด
หนี่ไปไม่รอดนะคะตอนนี้
ลอกรถพยาน
ล็อกรถประหยัดพ่อตาวะ
บ่ทราบกัน
ไผสิจ้างล็อกไผสิซื้อล็อกก็ล็อกเมืองนอกพ่อเนาะ
ลองมึง
อ่า
ออกแน่นอนมื้อนี้
ค่ะออกแน่นอนล่าง
หมดลางหมดลางหมดลาง
บนล่างบนล่างอืมค่ะก็คือ เลขทั้งเบิดทั้งมวลนี่
บ่หลายจุดหรอก
บ่หลายตัวพ่อตาว่า
ซื้อตามวงซื้อตามจุดนี่ซื้อตามจุด
ซื้อ ซื้อตามวง ซื้อตามจุดเนาะพ่อเนาะ
เห็นบ่ซื้อตามจุด
ค่ะ แอดซิไล่เอาแต่ตัวพ่อตาเน้นนะคะ พี่น้องมีเจ็ดสองที่ว่าประกบคู่แล้วเจ็ดสองสามเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็จุดหน่อยลงไปนั่นก็สิเป็นสองสี่ค่ะ แล้วก็สำหรับเลขตัวกันนี่มีสี่ศูนย์สี่ศูนย์กับศูนย์เจ็ดนี่สี่ศูนย์จุดจุดหลายก็มูเด้อพี่น้องสี่ศูนย์กับเจ็ดหนึ่งค่ะเจ็ดหนึ่งก็อย่าทิมอย่าป๋าพี่น้องค่ะ แล้วก็เจ็ดสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่น้องล่องลงไปกับเก้าสี่จุดจุดสามจุดค่ะพี่น้องอะนั่นละค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าพ่อตามักตัวใดถ้าเดียว ถ้าเดียวคู่เดียวเดี๋ยวพ่อเอาพ่อตาสิปวดแขน
เดี๋ยวเจ็ด
เดียวเก็ดเนาะพ่อตาเนาะเก็ด
วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ด
วิ่งเก็ดค่ะ พี่น้องค่ะ วิ่งเก็ดค่ะโอเคค่ะพ่อเดี๋ยวพ่อสิเมื่อยแขนค่ะพอว่างไว้หลดไม่ค่ะ เอาละซ้ำนะ
วิ่งตัวเดียวบ่เอาอะ
เอาเอาวิ่งเก็ดเนาะพ่อเนาะ
พ่อยืมแหน่จ้ะ
โอ้เพันสิก็เพันสิลอกเพันสิลอกเอา
เก้าก็ร้องมันตัวเก้านี่ก็ร้องมัน
อืม ค่ะเดี๋ยวให้สุภารวยลอกให้ขึ้นให้เบิ่งบัตรทุท้ายเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ เวลาเบิ่งคลิปจะเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อถ้าเลื่อนผ่านสิบ่รู้รายละเอียดของเวลาเฮาเว้าเข้าจากกับพ่อตาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
ล้านห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยเด้อพี่น้องค่ะ
ออกแน่นอนอยู่นี่แหละ
ค่ะ
ที่เอาอยากได้เงิน
อืมมื้อแรงบ่ายสามบ่ายสี่สิมาเป็นกำลังใจรุ่นมารุ่นเลขนะพ่อตายามใดมายามนั้นเด้
มันเป็นประมาณเรียกมันตรงกันแล้ว
อืม มันหมานแต่เขามาในเฮือนพี่นะพ่อตา
ระวังเก้ากับเจ็ดมันเนี่ย
น่ะ
ระวังเก้ากับเจ็ดอันตรายมากเลยล่ะ
อืม อืม
อ่าอย่างนี้นี่บ่
ฮะ
ระวังเก้ากับเจ็ด
ระวังเก้ากับเจ็ด
อันตรายมาก
อันตรายมาก ระวังเก้ากับเจ็ดอันตรายมากพ่อตาว่าพี่น้อง
อันสำนักไหนบอกว่าเสือก็ไปบอกรถ
ค่ะ
หกนี่หกกับเก้ามันจุดเดียวกันได้
สิบนาทีกับ นาทีต้องตัด
หกกับเก้ามันเลขตัวเดียวกันมาบ่ได้หกกับเก้า
อืม
เจ็ดกับห้ามันนี่ตัวเดียวกันเจ็ดขามับก็ได้
บ่พออืม
โอ้ยระวังให้ไม่ดีบักสองตัวเนี่ย
อืม แต่ถ้าโตเลข
มันมันเดียวเจ็ดตัว
เดียวเก็ดตัวเดียว
เก้าแล้ว
ค่ะ เก่าล่อง เดียวเก็ด
มันรักมา
เก้าลอง คือว่าเด่นเด่นเจ็ดเก้าล่องเนาะพอเนาะตัวอันตราย
ทำบ่แม่น อันตราย
ค่ะ
เจ็ดนี่มาแห้งมากที่สุด
อืม
งวดนี้เจ็ดมันนี่
ห่วย ฝันว่าเอาป่ามาปั่นเข้าเจ้าเนี่ยมันสิบ่คักอยู่บ่ปะโท
มือหามาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวก่อนก็ขึ้นที่บิน
ค่ะ
ตอนนี้ที่บินบ่ฝันว่าอะไรเนี่ย
อืม
เพิ่นเอาที่บินมาให้เพิ่นทิมให้ขี้ขี้กันไปเสียแม่
โอ้
มาทางเปลี่ยนบ่คน
อืมอืม
สวดมนต์หลายบ่แล้วจังได๋สวดมนต์หลายธรรมะมารักษา
อะ ค่ะ
ฝันไปมีทุกคนมา เอาของมาให้
อืม อืม
จักสิร่ำสิรวยเดี๋ยวสิทุกข์สิจนก็ไม่รู้
ค่ะ
เพราะว่าเขาสวดมนต์เนาะ
ค่ะพ่อว่าก็สิ
ทำรักษา
ค่ะทำรักษาก็สิอยู่ดีเป็น
วันนี้ก็
สุข
บอกเรียกคนตัวหลายจิตใจของน้อมเนี่ยมากำลังแก่คนที่มีอยู่เด้
ค่ะพ่อแม่นแม่นแม่น
เฮาก็เลยบ่เก็บบ่ป่วย
ค่ะ
ที่พอสบายเด้อ
ค่ะ
เลยบ่เก็บบ่ป่วยเลยบ่ได้กินยา
ค่ะ อืม
เพราะว่าคนทั่วประเทศ
ค่ะ
เขาเอากำลังใจมาให้เฮา
แม่นโอ้ยพ่อยังมาเป็นกำลังใจให้พ่อตาเนาะ
มันก็เป็นก้อนง่ายมาก
บ่ายสามนี่ก็สิมาสอดพ่อบ่อยู่พี่ละบ่ายสาม
อืมคนลางคนก็สร้างแล้วก็หยันตายซ้ำเนาะ
ค่ะ
ตายดิเด้คนหยันนี่แหละตายดิเด้
ค่ะ อ่ะผู้ใดเว้าอันนั้นเลยเนาะอืม
ผู้คนชั่วก็หยันตายแต่มันตายดิเด้
ค่ะ
มันผู้คนนี่
อืม
กำลังใจเขาจะมา
ค่ะ
ซอย
ค่ะ
อาจจะมีบุญคุณกรรมส่วนก็มี
ค่ะเนาะ
เขาก็เลยอยู่ที่สำบาย
เจื้อหนุนเนาะอืมแบ่งปันก็คือว่าให้เป็น
อยู่นี่นะ
ให้เป็นให้เอาบุญว่าเท่าไปเนาะพ่อตาเนาะผู้เพิ่นบ่มีพริกเขือเกลือปลาร้านี่เฮาก็สิพอได้มีบุญนำ
เฮานี่ มามานั่งสังเกตเจ้าของบ่ได้ย่อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนนี้คนศีลจบไปแล้วคนก็บอกเฮาเลยเด้
ค่ะ
ขอบใจแล้วเด้อพ่อเอ้ยผู้กาเจ็บตายแล้วคันบ่ซื้อเลขยังมีพอ
ค่ะ ค่ะ
ผู้กาซื้อเลขซื้อนี้พอหลายแล้วเขาโทรมาบอก
ค่ะ ค่ะ
ชัดๆเลยเป็นร้อยคนบางคนแล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วว่าโอ้ยขอบใจเด้อที่ถือถือ
ค่ะ เอาบัดนี้
ผู้กาผู้นี้ผู้ศีลแล้วลงคน
ค่ะ
มีเป็นแสนก็มีเป็นล้านก็มีถือส้มจนหายก็มี มีที่ห้าหมื่นถือถือก็มี
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าอืม
บางคนซื้อเรียกบ่ถือเก้าเกียร์ตัวมา
ค่ะ
ถือลำเฮาก็มี
ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นเอาเลขหลักกับบักเลขบ่มาด้วยกันเพิ่นไปจับเอา ได้ฮอดสามตัวก็มีผู้เพิ่นจับเป็น
นั่น เอาเรียกมาก่อน
ค่ะบัดนี้ก็สิได้เวลาแล้วก็สิขอบคุณอีพ่อเด้อสิได้พักผ่อนค่ะ แต่ว่าก็ถึกอีกเนาะถึกอีกถึกอีก
มาโลดบ่เป็นหยัง
บ่ถึกเอาไม้ซัวหำได้เนาะบ่ถึกน่ะ
บ่ได้ตัวดอก
บ่ายๆสามสิเตรียมไม้ใส่รถมานำอยู่เด้อ
เจ้าหวังจะมาตัว เมื่อประเทศไทยมาสอนผู้เดียวได้ทำมันหน่อย
ค่ะ ค่ะ ถืออีกถืออีกเนาะมัน
โอ้ย เอาไว้นั่นนี่เห็นมาก็ได้
ถูกทุกงวด
นี่ล่ะครับเดี๋ยวทุกทุกๆงวด
อืม
แต่เบิ่งมันสิแม่นบ่เรียกว่าหรอกคือมันสิบ่ออกมันคือออกอะเงือดบ่
ออกออก เออ ค่ะ
แต่เบิ่งเฮาตึง
ค่ะถึงทุกงวดอีกเนาะพ่อ
ที่บ่งให้อะ
เออ
เห็นบ่งวดนี้บ่งให้เห็นบ่น่ะ
ค่ะ เห็นเห็น
บ่หลายตัวดอก
อืมอืม
บนล่างเด้อ
ค่ะเอาถูกทุกงวดให้ FC ได้ฟังจักหน่อยนะ
อืม
ฮะ
เมื่อนาซื้อ
เมื่อหนาถืออีก
จะได้ซื้อ
ค่ะเอาขอบคุณพ่อตาหลาย ๆ ค่ะ
สายอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
ส่วนตัวเลขพอตาทองสูงนะครับเพิ่นกับปล่อยออกมาอีกย่ำของสุดท้ายนะครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องนะครับเด้อกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าจะบ่พลาดที่ไม่ได้ต่อไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกราบสวัสดีครับ